วันนี้ก็รักมาทำงานช่วยป้า ขับรถพาป้าไปส่งน้ำมันนะ เราอยู่ในเส้นทางที่ไม่ค่อยมีรถสัญจรนะครับ ต้องฝึกไว้ฝึกอยู่กับผู้ใหญ่ ควบคุมตลอดนะ ตอนนี้น้ำมันเต็มรถ ทั้งหมดสามร้อยลิตรนะครับอยู่หลังรถ เราจะไปเติมน้ำมันแมคโครกัน โดยมีก็รักเป็นคนขับ ไม่ ดูรถดีๆนะลูกตั้งใจนะ หน้าใหญ่ๆก็ค่อยๆพยัก ตอนนี้เราอยู่กันที่ หินโงมนะครับเส้นทางหินโงมนี้ นี่นะฮะ
อย่าถ่าย
ตอนนี้นี่ครับมากับก็รักครับ
โอ้ย
ก็รักบอกว่าอย่าถ่ายครับ เพราะว่าขี้มูกเขาไหลฮะ เช็ดขี้มูกก่อนนะฮะเป็นไอ้ขี้มูกเลยฮะ ตอนนี้
เข้าห้องน้ำ
เราก็จะไปเติมน้ำมันอยู่ที่บ้านบง นะครับ มานั่งมาด้วย เส้นทางก็ ใช้ได้ครับก็รักก็ขับรถดีฮะปลอดภัยนะฮะให้ดูนะครับ ต้องตีไฟเลี้ยวส่งสัญญาณก่อนทุกครั้ง อาจารย์กงสอนมาครับ วิ่งทางใหญ่ได้ ไม่ขับเร็วครับควบคุมไม่ได้จะไปเท่าที่ ไปได้ก็คือความเร็วไม่เกินเจ็ดสิบกิโลต่อชั่วโมง
หลังที่แปดสิบ
อ่าแปดสิบก็ได้ ปากับ กงกับปาสอนไว้ว่าเอาให้ควบคุมรถอยู่ ถ้าสองร้อยแล้วควบคุมรถได้ก็ไปได้
โอ้สองร้อยเครื่องแตกแล้ว
อ่า ไปเดี๋ยวเดี๋ยวถึงหน้างานจะอัปเดตใหม่อีกทีนะครับ ดูว่าก็ตอนนี้ก็เรากำลังจะป่าป่าเลี้ยวเข้าป่าตกขนอเบียดขวาหน่อย นี่เส้นทางน้อยๆอย่าไปเบียดต้นไม้นะ ตรงไปเลย ตอนนี้เราอยู่ในป่าที่ใดสักที่หนึ่ง ตรงเข้าไปเลย
กระเป๋าเงินเฮียกับกระไปเดียนดอกกระเป๋าเหี่ยวๆดอกเลยเอ้ย
ก็หลักขับรถ ใกล้จะถึงที่หมายแล้วครับจะได้เติมน้ำมันแล้ว
ตรงค่ะ
ตรงอย่างเดียว ทางจะน้อยๆสักหน่อย ไป เลย มุดเข้าไปเนี่ยทางน้อยๆเรา
หนูขับรถเข้าไปได้
ระวังระวังขากระจกป้าหายนะ เออ นะตอนนี้มาถึงรถแล้วอยู่ในมาก พิสูจน์ฝีมือก็รักได้ว่า ตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือขับเป็นเป็นปกติ ตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ทางแคบนะฮะ ปลาไม่ซีเรียสแล้วรถปลาขูดเป็นรอยก็ไม่เป็นไรแล้ว อันนี้ปลายกให้ก็รักแล้วแล้วแต่ก็รักจะทำเป็นยังไงนี่ อ้าวไปเหยียบถังน้ำมันเขาแล้วไป
ยัง
ไปไปไป ลุงกำเดินมาแล้วลุงกำเดินรถมาแล้ว
ต้นไม้ล้มเฉย
เนี่ย ไม่เป็นไรหรอกรถคันนี้ปลายกให้แล้วเป็นรอยก็เรื่องของก็รักแล้ว
อ้าว
นี่ไปอีกมาแล้วครับแมคโคร ขุดคลองไส้ไก่ บ้านบง คนนี้ฝีมือมากๆนะฮะ สุดยอดนะลุงกำไปอีก อีก พอ สั่งได้ดังใจ เอาถึงแล้วทำยังไง จอดเลย
จอดแล้วก็หลบ
อืม ไม่ต้องดับเครื่องหรอก เอาลงไป ไปไปเปิดท้ายเติมน้ำมัน ปึ๊บ พาลูกมาสอนนะครับวิธีการใช้รถใช้เงิน สอนทำงาน วันใดที่ไม่มีเราเขาจะได้ทำได้ อ่าตอนนี้เรากำลังเติมน้ำมัน รถ ให้ลุงกำ ก็รักเป็นเด็กเติม ป้าพามาดูว่าเนี่ยกว่ารถจะได้ทำงานเนี่ย มีค่าใช้จ่ายเดินทางเติมน้ำมันอะไรยังไงยากแค่ไหนกว่าจะเข้าถึงหน้างานลึกนะครับหน้างานนี้ ทุ่งข้าว กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยฮะทุ่งนานี้ เอาเฮ้ยหมดแล้ว แหมฝาป้าบอกอย่าให้ตกไง เพื่อนทรายไหม ปิดปิดปิดเสร็จแล้วปิดฝานี้ปิด เราทันสมัยเราใช้ปั๊มดูดเลย จำเข้าหม้อสิบสองโวลต์รถเราก็เติมได้เลย ไอเต็มยางก็ละใกล้หมดยัง
ยัง แต่ว่ามันเบาอะ
อืม เอารู้สึกก็พอแล้วก็ย้ายถังเลย ง่ายไหม แต่มือเปื้อนหน่อยนะ ทำงานก็อย่างเงี้ย เหนื่อยเปื้อนแดดร้อน นี่ตอนนี้เราเติมไป
โอ้ยนี่เติมไม่เต็ม
สองร้อยลิตรแล้ว
นี่ยังเติมไม่หมดเลย
เอามาทั้งหมดสามร้อยลิตรนะเนี่ย ลอยหลอลงไปแล้ว เด็กเติมน้ำมันรถ ฝึกไว้รอบหน้า โตขึ้นสิบห้าปี เก่งแล้วจะให้ไปไล่เติมน้ำมันรถแล้ว ขี่รถดูงานช่วยป้าได้แล้ว ก็รักเนี่ย เครื่องอะไรอะพี่
ไอ้เครื่องพ่นเขาจ้ะพ่นเขาพ่นปุ๋ย
อ๋อ วายวัน เป็นไง เต็มแล้ว โอเค เต็มเรียบร้อย ก็ลากคันหน้ามาดิ หลังจากเติมน้ำมันเสร็จครับ ตอนนี้ไปแล้วก็รักบายบายลุงกำแล้วเดี๋ยวลุงกำไปทำงานต่อ โอเค อืม วันนี้ป้าพาดูงานทั้งวันเลย ไปดูงานโรงเรียนจีนมาแล้วก็จะมาดูงานตายาที่โคกนาหนองแดงนะครับ ตอนนี้ก็ลักขับรถอยู่ใน ทาง ชนบทนะฮะ ไม่มีรถสวนค่อยไปค่อยมา กำลังเดินทางไปหาตายาเพื่อเก็บภาพมุมสูง ด้วย โดรโดโดโดน ใช่ไหมเขาพูดอย่างนี้ปะ ไม่พูดอย่างนี้อ่ะ ขับนิ่มไหมรถอ่ะ เดี๋ยววันหน้าจะให้ขับรถป้าได้ คันนี้ป้ายกให้แล้วเอาปะ ไม่เอา
โอ้ก็ได้
จะเอาเอาจักรยานปะ
โอ้จักรยานเอารถมอเตอร์ไซค์ก็ได้
เอามอไซค์อะ
จักรยาน
เอามอไซค์คันไหนอะ คันลุงเล่เนาะคันแดงๆของลุงเล่อะ
ก็เดินรถ
<laughs> เออ นี่ อากาศอากาศดีมากครับโอโซนเลยนี่ เปิดออกไปรับอากาศเนี่ย ตอนนี้ โอ้ฝนกำลังจะตกนะที่หนองคาย เป็นเวลา บ่ายสามนะฮะ
บ่ายสามครึ่ง
บ่ายสามสิบแปดนาที กำลังเดินทางไป อุ้ยรถใครเยอะแยะเลย อ๋อ อ๋อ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 รถพี่โป้งนี่เองรถพี่โป้งนี่เอง อ่ะแอบเขาหน่อย เดี๋ยวเขาเหยียบตายเลยนะเลยไปอีกโอ้โหลูกพี่มันก็ขูดรถหมดที่ เห็นกิ่งไม้เลี้ยวไปใส่เขาได้ไงอ่ะ อืมขับรถเนี่ย เอาแล้วฮะ ใกล้จะถึงแล้วครับ อ่าตอนนี้มาถึงแล้ว โคกนาหนองแดงนะครับ บ้านสวนพีพี นี่เข้ามาบรรยากาศก็ประมาณนี้ฮะสวยงามครับ อ๋อเฮียกรอยู่ด้วยพอดีเลยครับ นี่ จอดตรงนี้เดี๋ยวไปดูงานกับแปะกรกับตายากัน อาแปะกรกำลังวางแผนกับตายา ดับเครื่องเลยพระเอกวันนี้ป้ายกให้เป็นพระเอกเลยนี่ วันนี้เป็นการถ่ายชีวิตของกอรัก ที่มาช่วยป้าทำงานนะนี่ มาเองด้วยป้าไม่ต้องบอกทางด้วยเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยเออโล โอ้โห เสื้อตัวนี้มีกี่ตัววะเนี่ยร้อยตัวป่ะ
สองตัว
เลยโอ้โห เหมาะจริงๆเลยนี่ที่ว่าใส่ขึ้นไปอะไรนะ ไอ อะไรนะอาคารอะไรโรงพยาบาลหนองคายอ่ะที่ว่าก็ว่าเดี๋ยวจะใส่เสื้อไปแมนจะโดดลงมา จะโดดจากตึกสิบชั้นนะ
โอ
แล้วจะยิงใหญ่ใช่ไหม
้ ยิ่งใหญ่
ฮัลโหล เฮ้ยป้าฮัลโหลกับไอ้ตัวนู้น
เนาะ
ดู มาดูพระเอกของป้าวันนี้ป้าจะสัมภาษณ์นะวันนี้ขับรถทำงานกับป้าสนุกไหม สนุกนะ โอเคตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนานกำลังจะกลับแล้ว เราออกเดินทางกันตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงเราก็ไปกันที่นู่นเลย ไปที่ไหนบ้านไหน
มันบง
บ้านบงนะไปเติมน้ำมันรถแล้วไปไหนต่อ
ไป
ดูงานที่ไหน
โรงเรียนจีน
โรงเรียนจีนแล้วไปไหนต่อ
กินข้าวตะนึ่ง
กินข้าวตะเนอร์ เสร็จแล้วไปไหนต่อ
แล้วก็วันนี้ แล้วก็มาดูงานโรงเรียนจีนอีก
แล้วก็มาดูงานโรงเรียนจีนอีกรอบนึง แล้วก็
แล้วก็วันนี้
มานาหนองแดงตอนนี้ สี่โมงครึ่งครับใกล้จะเลิกงานแล้วห้าโมงกำลังเดินทางกลับที่บริษัทนะฮะ วันนี้ก็รักสิบสองย่างสิบสามปี ช่วยป้าได้เยอะเลยครับ ฝึกฝนลูกไว้ครับต้องขออภัย ผู้ที่หวังดีประสงค์ร้ายนะครับที่ทำให้ท่าน ต้องผิดหวังเรื่องที่ผมให้ลูกขับรถ ผมจะเป็นต้องสอนเขาครับเผื่อวันใดวันหนึ่งผมตาย เขาจะได้ มีความสามารถติดตัวเขาพา แม่และน้องหากินดำรงชีวิตได้ อันนี้คือเหตุผลที่ผมต้องสอนลูกนะครับ
น้าสอนหรือกงสอน
ให้คุณเข้าใจด้วย กงสอนแต่ป้าก็อนุญาตไง ถ้าผู้ใหญ่ไม่อนุญาตก็จะขับได้ไหม
นะ
เอ นี่ต้องขอบคุณกงนะก็รักขับรถเนี่ย เราทำงานเราเต็มที่ตำรวจจับก็ค่อยว่ากันนะตำรวจแต่ ขอบคุณที่ท่านเมตตาหนองคายกลถ้าทำผิดก็ว่ากันตามผิดครับ ถ้าไม่สอนอนาคตมันไม่แน่ คนเรา สามารถตายได้ทุกเมื่อ ผมคิดไกลถึงขนาดที่ผมไม่มีลมหายใจนู่นแหละ ถึงจำเป็นต้องพาลูกคลุกคลีอยู่กับงาน ถ้าท่านมองในมุมของผมท่านก็จะเข้าใจแหละ ปัดน้ำฝนให้หน่อยก็รัก เดี๋ยวจะผ่านโรงงานด้วย อ้าวตีไฟเลี้ยวยัง
งานแล้ว
โอ้โหตีนานแล้วไม่ต้องบอกเลยนะเนี่ย ถามไม่เฉยนะไม่ได้บอก อืมดูฮะค่อยๆเลี้ยวครับ นะดูการขับตอนซอยแคบแล้วรถสวนรถนี่เขาจะนิ่งไหม เอารอเขาจะไปก่อน เราต้องมี มารยาทในการขับรถนะรถพี่ฝ้าย บ้านโนนสัง ปัดน้ำฝนจะไหม้แล้วพ่อ ถูกต้องครับ อ่าตอนนี้เราถึงกันที่โรงงานแล้วนะ ป้านั่งอยู่ข้างคนขับ คนขับเป็นกอรักวันนี้ป้าไม่ได้ขับให้เขาเลยนะเขาเขาขับเอง คนโตผู้สืบทอด หนองคายเจริญจักรกลต้องดำรงอยู่ ป้าจะไม่ติดโควิดตายก่อนเหรอลูก ฮะ
ไม่
แล้วป้าสอนตั้งใจเปล่า ตั้งใจไหม ตั้งใจทำงานนะ
ว่ากดไม่ออกไปเลย
นี่กงยังอยู่เลยบ้านยังเปิดอยู่เลยกงอ่ะ อืม ฝนกำลังตกแล้วครับที่หนองคายตอนนี้ เรากำลังจะเข้าโรงงาน เดี๋ยวถ่ายตอนจบเลยยาวๆไปเลยวันนี้ พระเอกคือกอลัก ป้าคือตากล้องเฉยๆวันนี้ เราจะทำการเลี้ยวซ้าย ดูการออกรถของเขา ค่อยๆแย่มองขวา โอเค ว้าว นิ่มมาก กงสอนได้ดี ที่เหลือไปต่อยอดเอา ครูเขาสอนดีทุกคนนะ ครูอะไม่ว่าเราจะเรียนเป็น โจรหรือจะเรียนเป็น พระเป็นตำรวจเรียนเป็นคุณอะไรก็ดีหมด คือครูดี อยู่ที่ศิษย์จะไปต่อยอดแล้วและความตั้งใจของศิษย์แล้วจะไปได้ไกลแค่ไหน นี่ฮะ จะถึงบ้านแล้วนะครับ โอเคป้าพรุ่งนี้มาเช็ครถเราไปแต่เช้าครับ นี่ฮะขึ้นมาแล้ว หลังบ้านเราก็ อุดมไปด้วยรถ เอาไหนถอยจอดตรงไหน เดี๋ยวป้าต้องไปเคลียร์รถก่อนโอเค เอาไหนพระเอก โบกมือบ๊ายบายหน่อยสิ บ๊ายบายถึงที่หมายเรียบร้อยปลอดภัย ก่อรัก ลูกชายป้า ฮัลโหล สองคนเคลียร์รถหน่อย เรียบร้อยครับ เอามาดูการถอยเข้าจอด ของก้อรัก ว่าจะถอยเข้าจอดช่องน้อยๆช่องนั้นได้ไหมฝีมือยังไง เนี่ย ดูครับฝีมือเขา ซ้ายก็เก้าอี้ขวาก็รถตาศัก อ่าเขาเห็นว่า ขวาเหยียบแน่ เดินหน้า ตั้งลำใหม่ ถอยอีกลูก เรียบร้อย นี่ตอนนี้เราเติมไป
โอ้ยนี่เติมไม่เต็ม
สองร้อยลิตรแล้ว
นี่ยังเติมไม่หมดเลย
เอามาทั้งหมดสามร้อยลิตรนะเนี่ย ลอยหลอลงไปแล้ว เด็กเติมน้ำมันรถ ฝึกไว้รอบหน้า โตขึ้นสิบห้าปี เก่งแล้วจะให้ไปไล่เติมน้ำมันรถแล้ว ขี่รถดูงานช่วยป้าได้แล้ว ก็รักเนี่ย เครื่องอะไรอะพี่
ไอ้เครื่องพ่นเขาจ้ะพ่นเขาพ่นปุ๋ย
อ๋อ วายวัน เป็นไง เต็มแล้ว โอเค เต็มเรียบร้อย ก็ลากคันหน้ามาดิ หลังจากเติมน้ำมันเสร็จครับ ตอนนี้ไปแล้วก็รัก bye bye ลุงกำแล้วเดี๋ยวลุงกำไปทำงานต่อ โอเค